ลำดับต่อไป เป็นพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับผู้แทนสาธุชน นำกล่าวคำถวายสังฆทานคือ กัลยาณมิตรพลตำรวจเอกวราสิทธิ์พรเลิศ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า สัพบุรุษ ย่อมให้ทาน เช่นข้าวและน้ำ ที่สะอาดประณีต ตามกาลสมควรอยู่เป็นนิจ แด่ผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ซึ่งเป็นบุญญาเขตอันเยี่ยม สำหรับผู้ให้เครื่องบริโภคนั้น ได้ชื่อว่า ให้ฐานะห้าประการ แก่ปฏิคาหก ดังต่อไปนี้คือ ให้อายุ ให้วรรณะ ให้สุขะ ให้พละ และให้ปฏิภาณ ผู้ให้ ก็ย่อมได้รับฐานะห้าประการนั้นด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย บุญเท่านั้น ที่เป็นที่พึ่งของพวกเราทั้งหลาย ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน พึงตั้งใจ กล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการัง กะโร มาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยังภันเต
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
ขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ภัตตาหาร
ภัตตาหาร
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ พวกเราก็ตั้งใจ น้อมใจวางใจอยู่ที่ศูนย์กลางกายกัน พร้อมก็ตั้งใจที่จะรับพรพระกันนะจ๊ะ แล้วเราก็รวมใจจดหยุดนิ่งอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ระลึกถึงบุญที่เราได้ทำในวันนี้ ทั้งการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนา การที่เราได้ตั้งใจถวายสังฆทาน แด่พระภิกษุสงฆ์สามเณร ให้นึกถึงบุญทุกบุญแล้วรวมกันเป็นดวงบุญใสบริสุทธิ์สถิตอยู่ที่กลางกาย ดวงบุญใสๆที่อยู่ที่กลางกายนี้จะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จในชีวิตทั้งมวล แล้วเราก็จดใจนิ่งอยู่กลางดวงบุญใสบริสุทธิ์ ที่สถิตอยู่ที่กลางกาย พร้อมกับระลึกถึงหมู่ญาติสนิทมิตรสหายสัมพันธชนทุกท่านที่เราได้รู้จัก ให้รวมกันมาไว้อยู่ที่กลางดวงบุญดวงนี้ของเรา พร้อมกับตั้งความปรารถนาให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญในชีวิต สำหรับตัวเรานั้น เราก็ตั้งความปรารถนา โครงการต่างๆที่เราตั้งใจที่จะทำ หรือความมุ่งหวังตั้งความปรารถนาในสิ่งใด เราก็น้อมนำมาไว้ที่กลางดวงบุญใสบริสุทธิ์ที่สถิตอยู่ที่กลางกายนี่แหละ ตั้งความปรารถนาให้ดี ให้บุญรักษา ให้ความปรารถนาของเรานั้นประสบแต่ความสำเร็จ ก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญและความสำเร็จในชีวิตตลอดไป จดใจนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายขณะรับพรพระกันนะจ๊ะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร วินัสสตุมาเต ภวันตรายโย สุขีติ ยุโกภวสัมพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวันวันตรายโย สุขี ติ คายุโกภวสัมพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีติคายุโกภวะอภิวันทนาสี เลสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง พลัง สัพพพุทธานุภาเว นะสัพพธัมมานุภา นะสัพพสังฆานุภาเว นะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆ รัตนังเตนังรัตนานัง นุภาเว นะจตุราสีติสหัสสธัมมาคั นธานุภาเวนะปิตกา
ตยา
นุภาเวนะชินะสาวกานุภา
เวนะสัพเพ
เตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเต อันตรายาสัพเพเตอุปัตตวาสัพ
เพ
เตตุนนิมิตาสัพเพเต อวมังคลาวินาสันตุอายุวันทโก ธน
วัน
ทโก สิริวันทโกยสวันทโก
พล
ลวันทโก วันนวันทโก
สุขวัน
ทโก โหตุสัพพทาทุ
ง
โลคายา
เวราโส
โสกาสัตุจุปัตตวาอเนกา อันตรายาปิวินาสันตุจเต ชะสาชยสิท
ธิธนัง
ลาภังโสติภาคยังสุขัง
พลัง
สิริอายุจวันโนจะภวะคัง วุติจยสวาสตวัน
สา
จะอายุจะเชียวสิท
ธิ
ภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัพ
พพุทธานุภาเวนัสทธา
โสติ
ภวันตุเตภวตุสัพพมัง
คลัง
ราคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภา
เว
นัสทธาโสติภวันตุเต
ภวันตุสัพ
พมังคลังราคันตุสัพพเทวตา
สัพ
พสังฆานุ ภา เว นัสทธาโส ติภ วันตุเต
สาธุ
ก็ขอเชิญทุกท่านตั้งใจบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกันนะจ๊ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวตาธัมโม
ธัมมังนามัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญสาธุชนทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะสมิชฌตุ ขอความตั้งใจขอความปรารถนาของท่านทั้งหลายจงสำเร็จโดยเร็วพลัน สัพเพปุเรนตุสังกัปปา ขอความดำริทั้งหลายทั้งปวงจงเต็มบริบูรณ์ จันโทปนรโสยถา ดุจจันในดิถีที่15คือจันเพ็ญ มณิโชติระโสยถา หรือดุจดวงแก้วมณีโชติรสเทิน
สาธุ เรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบพระประธานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ